สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านโบ๊ทนะครับ
สวัสดีค่ะ แพรนะคะ เป็นยังไงบ้างคะโบ๊ท
ก็เรื่อยๆพี่แพรช่วงนี้ใกล้จะช่วงสิ้นปีแล้วอากาศเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าจะเริ่มหนาวสักทีเนาะ
ใช่ค่ะ หลายๆคนอาจจะกำลังลุ้นอยู่ว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่ลมหนาวจะมาสักทีนะ
ก็อยากให้เริ่มเข้าหน้าหนาวกันได้แล้วเนาะเพราะว่าคิดถึงปีที่แล้วอย่างเงี้ยก็คิดถึงลมหนาวช่วงปลายพฤศจิลมหนาวก็เริ่มเข้ามาแล้วแหละแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าฝนตกเยอะเหลือเกิน
ใช่ค่ะ หลายๆคนก็ต้องดูแลตัวเองดีๆเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับวันนี้พี่แพรช่วงเนี้ยมันน่าจะเป็นช่วงที่มันใกล้ปีใหม่แล้วเนาะหลายๆคนก็อาจจะอยากมี moment ไปเดินดูต้นคริสต์มาสในช่วงวันปีใหม่
ใช่เลยค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยช่วงสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนก็อยากจะมี moment นั้นนะแต่ก็ยังไม่มีใครเงี้ยกำลังอยู่ในสถานะที่แบบแอบชอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่วันนี้มันก็เลยมาใน topic ของในเรื่องของการแอบชอบเนี่ยแหละนะครับดูไปดูมาแล้วเนี่ยก็เลยคิดว่าเรื่องของการที่วันนี้ทำไมเวลาที่เราแอบชอบใครนานๆเนี่ยแล้วทำไมเราถึงไม่กล้าที่จะเข้าใกล้เขาสักทีในใจเราคิดอะไรอยู่กันแน่เคยไหมที่วันนี้เราอ่ะชอบใครมากๆดูเขาอยู่ไกลๆทุกวันเลยนะแต่พอเขาเข้ามาใกล้มันกลับทำตัวไม่ถูกอะไรแบบเนี้ยมือมันจะเย็นหัวใจมันจะเต้นแรงอ่ะพี่แพรคือพูดอะไรมันก็พูดไม่ออกเนาะทั้งที่ในหัวมันก็คิดมาเป็นร้อยคำเลยว่าเฮ้ยตอนเจอกันเนี่ยฉันจะต้องพูดแบบนี้นะมันแบบดังวูบวูบวูบว่าเฮ้ยฉันจะต้องบอกเขาอย่างนี้นะแต่พอเอาเข้าจริงอ่ะทุกคนน่ะมันไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องเพราะว่าเราอ่ะขี้อายอย่างเดียวหรอกแต่ว่าจริงๆแล้วว่าสมองอ่ะมันกำลังอ่ะปกป้องตัวเองอยู่
ใช่ค่ะ แพรเชื่อว่าหลายๆคนนะต้องมีอาการแบบนี้แหละ คือเวลาเจอใครที่ตัวเองชอบอะมันจะรู้สึกว่าไม่เป็นตัวเองค่ะ มันจะรู้สึกประหม่าเกรงไปหมดเลยอะอะไรที่แบบเตรียมอะไรมาก็คือจะแบบจะลืมไปหมดเลย
อ่าเพราะว่ามันเป็นกลไกของสมองของเราพี่แพรอันเนี้ยคือไปอ่านมานะครับคือเขาบอกว่าสมองส่วนที่มันชื่ออะมิกดาลาเนี่ยมันจะทำงานทันทีเมื่อที่เราอะครับรู้สึกว่าเรากลัวที่จะถูกปฏิเสธเพราะว่ามันนะคือศูนย์กลางของอารมณ์ของความกลัวคืองานวิจัย สองพันสิบเอ็ด เนี่ยว่าด้วยเรื่อง social rejection เนี่ยพบว่าสมองส่วนอะมิกดาลาเนี่ยมันจะตอบสนองแรงมากเวลาที่วันนี้เรามีโอกาสที่จะถูกเมินหรือว่าถูกไม่สนใจมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนเนี่ยเวลาที่พอเราอยู่ต่อหน้าคนที่เราชอบเนี่ยมันเหมือนตัวแข็งเหมือนโดนคำสาปอะทำอะไรก็ทำไม่ถูกเพราะมันคือกลไกที่วันนี้ครับเราต้องการที่จะแบบต่อสู้เนาะเขาเรียกว่า fight or freeze ก็คือว่าร่างกายแบบมันจะรู้สึกแข็งอะบางคนก็อยู่ในโหมดของสภาวะหนีถูกต้องไหมด้วยการตีตัวออกห่างหรือบางคนก็อาจจะต่อสู้นะด้วยความพยายามที่ทำให้เขาอะประทับใจและบางคนน่ะก็เลือกที่จะนิ่งยิ้มอยู่เฉยๆแล้วก็พูดไม่ออกเคยเป็นอาการแบบนี้ไหมพี่แพร
ถามว่าเคยเป็นไหมเคยเป็นนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่อะจะไม่ค่อยมีอาการที่แบบว่าประหม่าหรือว่าตัวแข็งพูดไม่ออกนะแต่เราเลือกที่จะนิ่ง
อ่าเลือกที่จะนิ่งก็เป็นอาการของแบบ freeze
อะไรแบบนั้นค่ะ
อ่าใช่ก็คือนิ่งแล้วก็อาจจะยิ้มที่มุมปากเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ฟีลนั้นเลย
เออเพราะว่าเชื่อนะถ้าเกิดใครที่บุคลิกอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้แสดงออกทางความรู้สึกชัดเจนมากแล้วก็ไม่ได้มีความมั่นใจที่จะพูดอะไรขนาดนั้นเกี่ยวกับข้องกับในเรื่องของความรู้สึกอะเขาก็อาจจะเลือกที่จะนิ่งๆมันก็เป็นโหมดที่ ปลอดภัยสำหรับหัวใจตัวเองเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
และอีกสาเหตุหนึ่งอ่ะพี่แพรวันนี้ครับมันมาจากการที่วันนี้สิ่งที่เรียกว่า imposter syndrome คือความรู้สึกที่ว่าเราเนี่ยดีไม่พอหรือเราไม่คู่ควรกับเขาหรือเปล่าความรู้สึกนี้แหละที่ทำให้สมองเนี่ยเราส่งสัญญาณป้องกันตัวเองเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ทำให้เราเนี่ยดูด้อยค่าหรือมันพูดเป็นอีกนัยยะหนึ่งนะง่ายๆก็คือว่าสมองของเราเนี่ยมันไม่กล้าที่จะทำให้หัวใจเนี่ยเราถูกเสี่ยงขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เรียกว่าเราอะครับกลัวที่จะถูกการมองเห็นตัวตนจริงตอนที่เราอยู่ไกลอะครับมันเป็นเวอร์ชั่นที่วันนี้เราดีที่สุดในจินตนาการแต่เวลาที่เราอะครับเริ่มเอาตัวเข้าไปใกล้เขามากขึ้นนะครับความมั่นใจเนี่ยทั้งหมดที่มันมีเนี่ยมันหดไปอย่างสิ้นเชิงนะครับกลัวว่าเขาจะเห็นเราในด้านที่แบบว่าเราไม่ดีหรือเปล่าอันนี้มันก็เป็นความที่เกิดความน้อยกับตัวเองเนาะพี่แพร
ใช่ค่ะแพรคิดว่าหลายๆคนน่ะอาจก็จะแบบมี feel หรือว่ามี moment เนี้ยแล้วอย่างโบ๊ทล่ะคะเคยเป็นไหม
มันแน่นอนพี่แพรทุกคนเชื่อว่าไม่ใช่แค่โบ๊ทหรอกแม้แต่แบบคุณผู้ฟังบางคนและกันก็เชื่อว่าเวลาที่เราแอบชอบใครเราก็อยากจะให้เขาเห็นในเวอร์ชั่นที่เรา perfect มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะไม่ว่าจะเป็นแบบการพูดจากิริยาการแต่งกายหน้าตาบุคลิกภาพเออมันก็เลยเป็นการที่เออให้เขาเห็นเราห่างๆดีที่สุดเพราะว่ามันเหมือนเราถ่ายรูปแบบพี่แพรแล้วเราไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์
อ่าใช่เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับบางคนมันเขาก็เลยเลือกที่จะอยู่ในระยะที่มันปลอดภัยได้แค่มองได้แค่ฝันดีกว่าต้องเสี่ยงรู้คำตอบจริงๆแต่ลึกๆแล้วเนี่ยความไม่กล้าเข้าใกล้อะครับคือการที่วันนี้เราปกป้องตัวเองจากความผิดหวังเพราะว่าเรารู้ดีว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขาไม่รู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกขึ้นมาเนี่ยโลกในใจของเราอะมันจะพังลงทันทีการอยู่ไกลๆอะครับมันเหมือนเป็นเพื่อนนะที่วันนี้ครับมันบอกว่าการรักษาความฝันเนี่ยมันยังคงอยู่นะครับถึงแม้เราจะรู้ว่ามันคือความฝันที่มันอาจจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตามแต่เรากลัวที่ว่าพอเราใกล้แล้วเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแบบที่เรารักพี่แพรว่าคำพูดนี้จริงไหม
แพรว่าก็จริงนะเพราะว่าบางทีเราชอบเขาอะเราอาจจะแบบเห็นว่าเขามีมุมดีหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าเวลาเราใกล้กันแล้วอะบางทีอะมุมที่เราเคยคิดอะมันอาจจะแบบไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ไม่ว่าจะเป็นแบบนิสัยบุคลิกหรืออะไรอย่างที่แบบเราตั้งโหมดไว้เนาะว่าแบบเอ้ยเราชอบเขาที่ตรงเนี้ยแต่บางทีการที่แบบใกล้เข้าไปแล้วอะเราเห็นภาพชัดขึ้นนะคะบางทีในสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันอาจจะแบบคนละภาพก็เป็นได้
อืมเพราะว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะก็คือว่าเราอะคาดหวังว่าเขาจะต้องสมบูรณ์แบบในแบบที่เราอะครับอยากให้เขาเป็นแต่พอเราใกล้แล้วรู้จักเขามากขึ้นอะไรแบบเนี้ยเราก็กลัวเหมือนกันว่าภาพที่เราวาดฝันเอาไว้ว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันอาจจะไม่สมหวังก็ได้เนาะอันเนี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ทางสมองนะครับที่วันเนี้ยทำให้เราไม่อยากเข้าใกล้เขาแล้วก็การเข้าใกล้เนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องของความกล้าอย่างเดียวนะแต่ว่ามันคือการยอมรับความจริงที่อาจจะไม่เป็นอย่างที่เราฝันไว้ก็ได้แต่จริงๆแล้วรู้ไหมว่าวันนี้ครับการที่เรารักใครโดยที่เรากล้าเข้าใกล้นะถึงมันจะเจ็บนะครับมันก็ยังสวยงามกว่าการที่เรายืนอยู่ไกลๆแล้วไม่กล้าที่จะก้าวออกไปเลย
แพรว่าเรื่องนี้ก็จริงนะคะเพราะว่าการที่แบบถ้าเราจะรู้สึกดีกับใครสักคนแล้วเราเอาตัวเนี่ยเข้าไปใกล้เขาอะมันก็อย่างน้อยนะเราก็ได้แบบมี moment หรือความรู้สึกดีๆที่แบบว่าเออยังได้ใกล้แล้วก็ยังแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เข้าไปรู้จักหรือว่าเข้าไปแบบปฏิสัมพันธ์กับเขาอะ แต่ว่าการที่อยู่ไกลๆฝ่ายเดียวอะ บางทีมันก็มองภาพอะไรไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ทั้งความรู้สึกตัวเองแล้วความรู้สึกของเขาด้วยเหมือนกัน
อืมก็ไม่แน่นะถ้าเกิดใครบางคนที่กำลังแอบชอบอยู่อย่างเงี้ยบางทีนะการที่เราเข้าใกล้เขามันก็อาจจะมีข้อดีนะทำให้แบบเขาเริ่มรู้ตัวว่าเราเองก็สนใจเขาเราไม่แน่เหมือนกันว่าบางทีเนี่ยเมื่อเราเริ่มเข้าไปอยู่ในสายตาเขาปุ๊บมันก็ทำให้เขาเปิดประตูหัวใจของเขาเหมือนกันความสัมพันธ์นะครับมันก็สามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆและวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของการที่วันนี้ทำไมสมองของเราเนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่กล้าที่จะเข้าใกล้เขานะครับแล้วคุณผู้ฟังเป็นยังไงบ้างเรากล้าที่จะเข้าใกล้เขามากน้อยแค่ไหนแล้วครับคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับถ้าเกิดวันนี้นะครับใครที่ชอบพอดแคสต์นี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับอย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับเพื่อติดตามพอดแคสต์ในตอนต่อไปนะครับส่วนถ้าเกิดคุณผู้ฟังคนไหนอยากได้รับ อีบุ๊กฟรีนะครับประจำสัปดาห์แต่ละเรื่องเนี่ยแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับก็สามารถแอดได้มาที่ ไลน์ โอ เอ ได้เลยนะครับตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับมาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะและวันนี้นะครับ InnerGentle ของเราก็มีบริการที่ให้คำปรึกษาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังเฝ้ามองคนที่เราแอบชอบอยู่ก็ค่อยๆขยับไปทีละสเต็ปนะครับแล้วก็ขอให้คุณโชคดีและสมหวังในความรักนะครับสวัสดีครับ